สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปสั้นๆนะคะจากแม่นุ่นสายถึกนะคะ วันนี้ อี พี หนึ่งนะคะ ในตอนที่ชื่อว่าเลือกครีมเทียมอย่างไรให้ดีต่อสุขภาพ เพื่อนๆเคยเป็นไหมที่เวลาที่เราจะเลือกทานกาแฟอะไรสักตัวนะคะ ที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยเราเลือกอย่างไร เราดูเฉพาะคาเฟอีนหรือเปล่า หรือว่าเราเคยพลิกดูด้านหลังของซองไหมคะ ว่ามีไขมันเท่าไหร่ มีน้ำตาลเท่าไหร่ วันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่กำลังรักสุขภาพอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองสังเกตด้านหลังซองของทุกกาแฟที่เรากินเลยนะคะ ว่ามีไขมันทรานหรือเปล่า มีน้ำตาลเป็นแบบไหนนะคะ แล้ววันนี้นะคะในคาเฟ่เซเว่นที่นุ่นเลือกนะคะ จะมีครีมเทียมนะคะ ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว บางคนบอกว่า โอ้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันเยอะมากเลยนะ แสดงว่ามันทำให้อ้วนสินะคะ เปล่าเลยนะคะ วันนี้นะคะต้องมาฟังข้อมูลสั้นๆตรงนี้นะคะว่าครีมเทียมนะคะ เวลาที่เราเลือกใช้อะเลือกอย่างไร ถ้าเป็นครีมเทียมทั่วไปนะคะ ที่กระบวนการสกัดหรือว่ากระบวนการผลิตเนี่ย มันทำให้กรดไขมันนะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ มันจะเรียกว่าไขมันทรานยังเหลืออยู่ มันจะทำให้เกิดไขมันอุดตันแน่นอน จะทำให้เกิดโรคหัวใจแน่นอนในอนาคต เกิดความดันแน่นอนในอนาคต แต่วันนี้นะคะ คาเฟ่เซเว่นที่นุ่นเลือกนะคะ เป็นกระบวนการผลิตนวัตกรรมชั้นสูงนะคะ ที่ชื่อว่า fully hydrogenation นะคะ เป็นกระบวนการเอาไขมันออกจากสารที่เราเอามาทำครีมเทียม ซึ่งเรานำมาจากน้ำมันปาล์มแล้วก็น้ำมันมะพร้าว เห็นไหมมีประโยชน์มากเลยนะคะ แสดงว่าคนที่ทานเจนะคะ ก็ทานคาเฟ่เซเว่นของเราได้นะคะ ฉะนั้นกระบวนการผลิต fully hydrogenation นะคะ มันจะทำให้กรดไขมันที่ชื่อว่าไขมันทรานตัวนี้ไม่เหลืออยู่เลย ดีไหมคะ แสดงว่าวันนี้นะคะ การทานนะคะกาแฟคาเฟ่เซเว่นของเราจะทำให้คุณนะคะ สุขภาพดีนะคะ แล้วก็ไม่มีการเพิ่มไขมันชนิดเลวนะคะ ที่ชื่อว่า แอล ดี แอล ในร่างกายนะคะ แต่มันจะทำให้นะคะ เอช ดี แอล ของเราเพิ่มได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ กระบวนการผลิต fully hydrogenation แบบนี้นะคะ ไม่สามารถทำได้ทุกบริษัท ไม่สามารถทำได้ทุกโรงงานนะคะ เพราะอะไรคะ รู้ไหม เพราะวันนี้นะคะ กระบวนการผลิตแบบนี้ใช้ต้นทุนสูงค่อนข้างมาก เพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมที่สูงมากๆนะคะ แต่วันนี้นะคะ นวัตกรรมที่ดีที่สุดนะคะ อยู่ในนี้แหละ เออ นะคะ แค่ซองเล็กๆแค่นี้นะคะ ก็ทำให้คุณนะคะ สามารถสุขภาพดีได้นะคะ วันนี้นะคะ เลือกกาแฟที่ดีต่อสุขภาพ วันนี้คุณมีกาแฟดีๆทานหรือยัง เออ สำหรับ อี พี หนึ่งนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ให้ความรู้สั้นๆนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ติดตามนุ่นแม่นุ่นสายถึกได้เลยใน อี พี ต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ